เก้าอี้เด็กเนี่ยถ้าดัดจริตเรียกคาร์ซีทคาร์ซีทแต่เก้าอี้เด็ก ขอโทษนะครับ เก้าอี้เด็กเนี่ยต่ำกว่าหกขวบต้องนั่งคาร์ซีทคนรวยเขาไม่มีปัญหานะครับ คาร์ซีทตัวหนึ่งก็มีตั้งแต่หลักพันไปยันหลักหมื่นหลักสองหมื่นเลยนะครับ ก็ใส่ ยากพอสมควรคำถาม คำถามแล้วคนจนเนี่ยเขาไม่มีรถเนี่ยเขาเรียกแท็กซี่เนี่ยลูกเขาอายุต่ำกว่าหกขวบเขาจะไปยังไงไปโรงพยาบาลก็เสียค่าปรับแล้วสองพันตกลงเด็กต่ำกว่าอายุหกขวบนี้ ออกจากบ้านไปโรงพยาบาลไม่ได้เลยนะเดี๋ยวว่าจะไปเรียนเลยเพราะว่าแท็กซี่ไม่มีคาร์ซีทแล้วทุกคนมีรถไหมเขาไม่รวยเหมือนมึงนี่จะได้มีรถทุกคน แล้วไปรถเมล์ต้องคาร์ซีทเปล่า อ่ะ แล้วยังไงอ่ะ แล้วรถกระบะคาร์ซีทมึงติดตรงไหนวะ จำได้ไหมไอ้กฎหมายทุเรศทุเรศห้ามนั่งท้ายรถกระบะออกมาแล้ว แล้วใช้ได้ไหมก็ใช้ไม่ได้นี่ก็ออกมาแก้ตัวเดี๋ยวขอพิจารณาก่อนเดี๋ยวดูก่อนแล้วมึงออกมาหาหอกอะไรยังไม่ได้พิจารณาให้ เรียบร้อยเลยออกมาแล้วให้ประชาชนเขาด่าแล้วสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้เขาไม่มีจะแดกกันอยู่แล้วมึงยังให้เขาไปซื้ออีกเหรอ คิดว่าทุกคน อยู่บ้านหลวงใช้น้ำมันหลวงน้ำไฟฟรีแบบมึงเหรอไม่ใช่มีมึงตัวเดียวนะอ๋อมีสามตัวแล้วเออลืมไปสามตัวนึกว่าตัวเดียวไอ้บ้าเอ้ย